ก่อนอื่นคือต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทั้งพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็น้องๆแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ที่มาในงานวันนี้แล้วก็คนที่ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ PERSES จะเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปกลุ่มแรกของ GNEST นะคะก็หลังจากนี้ก็จะมีศิลปินออกมาให้ติดตามกันอีก แต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ support พวกเขา PERSES ทั้ง ห้า เพราะว่าแบบกว่าจะมาถึงวันนี้พวกเขาก็ผ่าน ผ่านช่วงเวลาที่แบบซ้อมหนัก แล้วก็แบบความกดดัน คอมเมนต์ต่างๆ ที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเขาทั้ง ห้า ด้วย ก็สำหรับ GNEST นะคะเป็นค่ายใหม่ใน GMMGrammy ค่ะ ที่เราจะทำโฟกัสศิลปินใน part ที่เป็นป๊อปค่ะ แล้วก็จะมีศิลปินที่เป็น ออกมาอีกหลายเบอร์แหละ แล้วก็เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยกันทำให้วงการของ T-pop เนี่ยมันคึกคื้น แล้วก็ช่วยกันสร้างผลงานที่มีมาตรฐาน ที่มีคุณภาพที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็มีน้องๆเหมือนแบบส่งโปรไฟล์เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองมีความฝันเนี่ยค่ะ แล้วก็มี passion ที่อยากจะเป็นศิลปิน อยากให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งนี้ได้ที่ที่ไทยของเราที่นี่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งโปรไฟล์เข้ามา แล้วก็อาจจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทางค่ายเอ่อ GNEST ค่ะ ค่ะ ก็ฝากสนับสนุนพวกเรานะคะ ค่าย GNEST แล้วก็ PERSES ที่เป็นวงแรกของพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโห
ตื่นเต้นนะ
มันตื่นเต้นมากเลย
เต้นมาก
จริงๆทุกคนคือแบบว่าก่อนขึ้นเวทีเราเราครึ่งชั่วโมงครับเรา warm ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเหมือนเราสั่นมากๆเพราะว่าตื่นเต้นครับเพราะว่าสองปีใช่สองปีที่เราฝึกมาเพื่อวันนี้วันแรกของเราครับแล้วก็
เป็นครั้งแรก
มีคนมาสนับสนุนเยอะมากๆเลยครับก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาให้กำลังใจพวกเรา PERSES ครับผม พวกเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับเพื่อตอบแทนแรงสนับสนุนของทุกคนครับผม
ของผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแบบก่อนขึ้นเวทีมันแบบใจเต้นแบบตุบๆตลอดเวลาครับแต่ เราก็พยายามแบบ หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกครับเหมือนที่ครูสอนเอาไว้ครับก็มันก็โอเคขึ้นครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่แบบมาเชียร์เราในวันนี้ครับ
เออ เออ ใช่ ครับ
แล้วก็
ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับจนถึงตอนเนี้ยแบบพอเราได้ขึ้นเวทีก่อนเราขึ้นเวทีกันจริงๆครับแบบเหมือนทุกอย่างมันเหมือนโลกมันหยุดเลยครับแล้วแบบเราตัวสั่นไปหมดเลยแบบแล้วเราแบบทำตัวไม่ถูกเลยพี่เราแทบจะกรี๊ดออกมาเลยครับผมใช่แต่ว่าพอทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็แบบรู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเชียร์กันวันนี้ครับ
ใช่
สำหรับผมก็ เหมือนก่อนขึ้นก็ตื่นเต้นมากแล้วแบบพอเห็น พอขึ้นมาบนเวทีแล้วแบบเห็นแบบ ผู้คนที่มาให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าแบบมันเติมเต็มพวกเรามากๆที่แบบว่าเรา ใช้เวลากับมันมาแบบตลอดสองปีนะมันแบบมันเติมเต็มพวกเราจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรา
อืม
ครับ
เมื่อกี้ครับ
ครับผมก็ ผมดีใจมากครับ ดีใจมากๆเลยที่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือพวกเราก็ฝึกกันมานานอย่างที่ว่าไปก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาที่ที่สนับสนุนเราตั้งแต่เรายังไม่ได้เดบิวต์เลยด้วยก็มีครับ พวกเราก็แบบแอบไปอ่านกันมาบ้างเนาะใช่ไหมใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
หายเหนื่อยไหมกับการโชว์ครั้งแรกของเราต่อหน้าทุกคนขนาดนี้
ครับผม จริงๆ ก็จริงๆไม่ได้อยากใช้คำว่าหายเหนื่อยแต่ว่าเหมือนแบบเราเรารู้สึก มันแบบมันมีแรงขึ้นมันมันเติมเต็มมันเหมือนมันมีแรงที่จะทำในทุกๆวันแบบอีกขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับเพราะว่า เราก็รอวันนี้จริงๆอะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ตั้งใจจะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับพวกเราก็จะฝึกฝนทุกๆวันฝึกร้องฝึกเต้นทุกๆวันแล้วก็เพิ่มความสามารถใหม่ๆมาให้ทุกๆคนดูแน่นอนครับผมรอติดตามเลยครับ
ครับ ใช่
พูดถึง PERSES หน่อย PERSES นั่นคือ
PERSES ก็คือ
เพอร์เซสเป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกครับ ที่แบบว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับ มันเหมือนแบบว่าเราเอาเทพองค์เนี้ยเนี่ยมาแบบ เป็นเหมือนแบบพวกเราที่พวกเราห้าคนที่พยายามทำลายกรอบเดิมๆของพวกเราที่แบบเราเคยผ่านมาหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วเราก็แบบพัฒนาตัวเองไปแบบเรื่อยๆทุกวันทุกวันให้แบบตัวเราพัฒนาขึ้นไปในเรื่อยๆเลยครับ
เออ
อ่า
ครับ
ใช
วัน่นี้วันนี้วันนี้มีความสุขมากแค่ไหนครับกับที่แบบ เราได้โชว์ performance ของเราพวกเราที่มันเก็บมาตั้งสองปีอ่ะที่แบบได้โชว์ออกมา
เหมือนมันได้ปลดปล่อยเลยอะครับแบบ
อืม
มันอัดอั้นมาแล้วเราก็เห็นแบบกำลังใจของทุกคนนะครับที่แบบในโซเชียลมีเดียที่แบบทุกคนคอยให้กำลังใจเราแล้วแบบพอวันนี้เราก็อยากทำให้เต็มที่ครับแบบตอบแทนทุกคนนะครับที่มาดูเราในวัน่นี้ครับ
อืม ใช
แล้ววันนี้คือสองทุ่มเนี่ยตอนนี้กำลังปล่อย
ใช่
เอ็ม วี เพลง My Time ของเรา
ครับผม
บอกแฟนๆหน่อยว่ามันมันมัน อัดอั้นสิ่งมันอัดสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ยังไงบ้าง
ก็เหมือนเพลง My Time ครับก็ เหมือนเป็นตัวตนของพวกเราครับที่เหมือนพวกเราก็ใส่เข้าไปในเพลงเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกับพวกเรา PERSES ได้มากขึ้นครับก็ ช่วยกันคิดช่วยกันหากับพวกพี่ๆทีมงานครับช่วยกันมานานพอสมควรเลย ก็ในเพลง My Time ก็เหมือนมีพวกเราเนี่ยแหละแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน อ่าเอ็นดูด้วยนะครับพวกเรา PERSES ก็
ก็
ตื่นเต้นอะ
เดี๋ยว
เข้าไปดูกันได้นะครับผมที่
เขินจัง
YouTube YouTube อะไรนะพี่จัง
จีเนส
YouTube YouTube Channel G N E S underscore official นะครับผม
สองทุ่มนะครับสองทุ่มนะครับอย่าลืม
ครับผมก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มอ๋อเสียงหาย <laughs> ก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ก็มี PERSES underscore official ครับ แล้วก็ GNEST underscore official ครับ ก็เข้าไป subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผม
ท้ายให้แต่ละคนเนี่ยบอกถึงแฟนๆที่เรากำลังจะ ออกไปหาพวกเขาแล้ว หลังจากนี้จะได้เจอกันเยอะแน่นอน
อืม
อยากบอกอะไรพวกเขาบ้างแต่ละคนเลย เริ่มที่ใครก่อน
อ่ะพี่จังพี่จัง
ก็ อยากจะบอกแฟนๆว่าอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกว่าพวกเรา PERSES ทั้งห้าคนน่ะพวกเราจะพยายามพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันมากกว่านี้ครับผม พวกเรามีอะไรที่ยังเก็บไว้อยู่อีกครับผมที่จะมาปล่อยให้ทุกคนดูในอนาคตแน่นอนครับ
ของผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ เพราะว่าแบบ พอเราได้รับกำลังใจจากทุกคนมันเหมือนแบบช่วยให้เรามีพลังฮึบขึ้นมาอีกทีนึงครับ แล้วเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ก็ขอฝาก PERSES ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ เราจะตอบแทนทุกคนอย่างสะสมแน่นอนครับผม <laughs> สะสมแน่นอนครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้ดูครับ แล้วก็อยากมอบความสุข แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับ ใครหลาย ๆ คนอีกเหมือนกันครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับผมก็ เหมือนพวกเราก็เหมือนจะแบบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเพื่อพัฒนาตนเองนะครับ แล้วก็แบบหา way ใหม่ๆให้กับพวกเรา
ซึ่งอีก
ให้แบบว่าเรามีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ แล้วก็ส่งกำลังใจพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
งั้นผมผมผมฝาก ผมผมฝากเป็นแฟนๆอินเตอร์แล้วกันครับผมก็
ตายแล้ว อ่า
um hey guys, uh, we are PERSES and we just want to say hello to all the fans that that are watching us right now. Our debut single is out now on YouTube channel G N E S underscore official and we hope you like it. See you soon.
See you soon. Yeah.
อ่ะช่องทางไหนอย่าลืมฝากเขาด้วยค่ะลูกที่จะมาติดตามผลงานของเรา
สำหรับช่องทาง
ก็สำหรับ เอ็ม วี ของพวกเรานะครับ Debut Single ของพวกเรา My Time สามารถดูได้ที่ YouTube Channel G N E S underscore official นะครับ G N E S T underscore official ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามแบบพวกเราเนี่ย ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับผมก็คือ
อ่าใช่
PERSES underscore official ครับผม
อ่า P E R S E S underscore official yeah อ่าแล้วก็ขอฝาก ไอ จี ของพวกเราทั้ง ห้าคนด้วยนะครับผมพี่จังก่อน
อ่า
ฝาก ไอ จี ผมด้วยนะครับ
ไม่ไม่
J U N G W B O O นะครับผม
อ่า
ของผม P A L M W W ครับ
อ่าของผมนะครับก็ K R I T X X N นะครับ
ของผมก็ N A Y จุด N A R A N นะครับ
ของผมเป็นชื่อผมภาษาอังกฤษเลยครับผม แล้วก็ใส่ underscore ทุกตัวก็คือ P underscore L underscore U underscore G underscore G underscore Y ครับผม
อ่าไม่กี่เพื่อน
ยากสุดเลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ